กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะมื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่กอบค่ะ แม่กอบเพิ่นฝันเห็นปู่พญานาคค่ะ เพิ่นฝันว่าได้ขึ้นภูเนาะค่ะ ไปกราบไหว้ปู่พญานาคค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่กอบสิให้โชคให้ลาบแนวใดกลับไปเบิ่งไปฟังเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของแม่กอบค่ะ กราบสวัสดีค่ะแม่กอบค่
จ้าแม่จ้าจ้าจ้า
สวัส
ะ
จ้า
ดีค่
จ้า
สวัสดีค่ะ
ะ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่กอบเนาะค่ะ
อืม
แม่กอบเพิ่นฝันเห็นปู่ฝันเห็นปู่มาบอกยาค่ะ เพิ่นหลังจากเพิ่นไปบวงสรวงแล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ
โอ้ยอย่าเถียง
อืม
ฝันว่าปู่มาบอก
อืม
ยาเนาะ
อืม
เรื่องราวความฝันของแม่กอบ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดก็ไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ
อืมฟังเอานำกัน
ฝันว่าจังไรค่ะแม่กอบค่ะ
ฝันว่าอันปู่ใหญ่เพิ่นว่าสิชวนไปขุดอันบอกยาก็เลยแม่ก็ว่า เออ เอาไปก็ไปปู่เอายาตัวใดแน่เอาหมดละมาแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้เขาก็เลยอันว่าสิสิจื่อได้บ่ปู่จื่อได้เพิ่นว่าอืม
ค่ะ
อืมเพิ่นว่าสิจื่อได้เพิ่นว่า ก็เลยมาเออมาคิดเอ๊ะยาตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นคิดในใจเจ้าของนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าในในในความฝันนั่นเพิ่นพาไปไปเอาเลยบ่
อืม เออเพิ่นไปเออส่วนไปเอาเลยยาใบยังสียังสันเพิ่นบอกหมดกกนี่กกนั่น
ปู่นั่น
อืม
เพิ่นบอกเป็นชื่อยาว่ายาตัวนี้
อืม ยาตัวนี้ ยาตัวนี้ ยาเพิ่นบอกนั่นสามสี่อย่างเนาะยาโรคกระเพาะ ยาโรคมะเร็ง ยาโรคอัน อันนี้นะอิหยังล่ะ ตับ
ค่ะ
อื
ตับแข็ง
ม ค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ
เออ ในความฝัน
ในความฝันปรากฏว่าเพิ่นพาไปเอาอยู่ไส
ค่ะ
เออ
ค่ะ ไปเอาอยู่เทิงภูพู้นบ่
อยู่ ภู
อ๋อ ไปเอาอยู่เทิงภู
อันเขาฝันข่อยก็ไปนำเขาตัวล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตีลีตีลีอยู่ไป
ไปน้ำปู
อืม
เออไปนำภูเออเออ
ที่นี่เลยขึ้นผู้เลย
ขึ้นนำภูเลย
ค่ะ
ขึ้นคือว่าเบาเวงเวง
อ๋อ
นัดพูนบ่เคยไปก็ยังเห็น
อืม
ไปเห็นนั่นภูเขาเนาะมันเป็นจั่งซี้คือพญานาคเนาะ
ค่ะ
ภูเขาบ่ค่ะ
เออภูเขานะ
ผู้เขาเป็นลูก
อืม
เออเออรูปพญานาคใหญ่เขาว่า
พญานาค ค่ะ
ข้อยบ่เคยเห็นที่มันสีเขียว
อืม ค่ะ
ข้อยอันเอาสุสินไปให้ปู่ชุดหนึ่งแม่นบ่ชุดสี
ค่ะ
ค่ะ
เขียวนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็มันสิได้ยานี่
อืม ค่ะ
แม่กอบนี่ได้เอาสินไปถวายเนาะ
เออสินไปถวายชุดหนึ่ง
ค่ะ
ตั้งแค่
สินนี่ซื้อเอาไปถวายเลย
ซื้อหยังล่ะตำปกๆเห็นบ่ตำให้ปู่น่ะ
ตำเอาเองค่ะ
เป็นเป็นผ้าไหม
อืม
เออ ก็ผ้าไหมนั่นติล่ะ
อืม
พ่อจะถวายสินไหมกะ
เออ
ฝันดีเนาะ
เออ
ค่ะ
ก็เพิ่นชวนไปเอายาเลย นี่เข้าฝันนี่
อืม
ไปเห็นพญานาคบัดนี้ปึงใหญ่อันหินนะ
เป็นหินบ่คะ?
ค่ะ
เออ เป็น เออเป็นหัวพญานาค เป็น โอ้หลายแบบนะ
ค่ะ
ค่ะ
สองสามสี่ชั้นพู้น
ค่ะ
ขึ้นไปปู่เพิ่นว่านี่ละหม้องปู่อยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
เห็นหมด
อืม
ค่ะ
เขาว่าดวงข้อยดีเด้อเติบอยู่เดะเขาว่าเห็นเพิ่น
ค่ะ
ค่ะค่ะ
น่ะเออข้อยคิดในใจเจ้าของนะ
ค่ะ
ข้อยส่ำนี้ข้อยบ่เคยไปไสข้อยก็ยังเห็นบ่อนบ่เคยเห็นก็เห็นว่านะ ก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยบ่บอกพ่อใหญ่เดะข้อยบ่บอกเลยนะ
ค่ะ
เออ ก็จึงพวกเจ้ามาล่ะที่ข้อยเปิดอันนี้เว้าข้อย
ค่ะ
ค่ะ
บ่เว้าเลย
บ่ทันได้เว้าให้ไผฟังเนาะว่าฝัน
หือบ่เว้าเลย
เออ
แนวเรื่องจั่งซี้บ่เว้าเลยนะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนขึ้นภูนั่นเบาเบิดโต
เบาคือเว็งๆคือบ่เจ็บอิหยังเลยนะ
คือ
ค่ะ
นี่
จังหอนี่บ่
เออ คือของคือเหาะนั่นไปจั่งซี้นะนี่
อืม
ภูเขาเพิ่นน่ะจั่งซี้
ค่ะ
บัดไปสุดท้ายนั่นโอ้ย
เห็นเป็นพญานาคเลย
เอ้ยเขียวอึมครึมเลยนะ
ค่ะ
อืม
ก้อนหินหินเขียวแท้
ค่ะ เป็นก้อนหินบ่ค่ะ?
อืมเขียว สมมุติแต่เราว่าเว้านะ เป็นก้อนหิน
อืม
ค่ะ
แท้ๆพญานาคนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยบักใหญ่เออแถวนี้บ่มีดอก
ๆ เทิงใหญ่เทิงยาวบ่ค่ะ?
อืมทั้งใหญ่ทั้งยาว
อืม มีฮอดเศียรพร้อม
เอ้ย มีหมด
อืม
มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
ค่ะ
ในความฝันนี่ได้กราบบ่
กราบอยู่ข้อยก็กราบตั่วกราบบ่แม่นกราบสามเทื่อใดกราบห้าเทื่อกราบบ่แม่นกราบคือแต่เราจั่งซี้ใดนี่กราบจั่งซี้ปิดจั่งซี้ใด
อืม อือ ๆ ๆ
ข้อยสิบอกเจ้า
กราบ
ๆกราบ
งม
เออ
ลงแล้วก็งม
หงาย
เออก้มหงาย
หงาย
เพิ่นบอก
ก็เข้าฝันข้อยนี่เพิ่นก็บอกอยู่
ค่ะ
เออ เพิ่นบ่ได้บอกจั่งซี้จั่งซี้ใดเพิ่นบอกเออ
กราบขึ้น
เพิ่นบอกว่าจั่งซี้บัดนี้ว่าให้จั่งซี้
แล้วก็งม แล้วก็หงาย
เออ เพิ่นบอกจั่งซี้ข้อยก็นับถือมาตลอดนะ
อืม
ค่ะ
แม่นมันซาวกว่าปีบ่สามสิบปีแล้วเดะตั้งแต่เออ
งมแล้วก็หงายเนาะ
อืม ค่ะ แต่ว่าแม่กอกนี่สิมีโชคเนาะ
ค่ะ
ฝันดี
จักโชคบ่โชคก็บ่รู้แต่เพิ่นข้อยบ่ให้เพิ่นข้อยซื้อหลายเพิ่นให้ข้อยซื้อหลายย้านมันแพ้จ้า
แต่ว่าถือว่าเป็นฝันที่ดีแรงเนาะคุณแม่เนาะ ค่ะ
อืม
ได้ไปเห็นบ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่น
อืมเห็นเห็นหมด
เพิ่นพาไปเองเนาะค่ะเนาะ
เออเพิ่นพาไปเอง
แต่ว่าเรียนเรียนเรียนเอายานี่มุ่นเพิ่นก็
เนิม
บอกในความฝัน
เออหมอกหมดแต่ข้อยบ่ให้ดอกตัวนี้
ค่ะแต่ว่าบ่ให้อยู่อยากถามความฝันนั่นว่าจำได้บ่
ค่ะ
จำได้ เป็นหยังสิจำบ่ได้แนวข้อย
อืมค่ะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่แปลกเนาะ
อันหมอยาคักๆ
ค่ะค่ะ
สอนวิชาทั้งความฝันจำได้
แม่นค่ะ แปลก
ยาตัวนี้เฮาสิท่องแนวใดก็ได้
จำได้ เออ ได้หมด
อื ม ค่ะ
ค่ะ
ข้อยมันเอายาตั้งแต่ใดมาตั้งแต่เขาพญานาคนี่ล่ะผู้ใดก็มาหาแต่ข้อยนี่ล่ะ
ค่ะค่ะ แต่ว่าถ้าให้แม่กอบตีเป็นตัวเลขสิตีเป็นตัวไหน
อืม
ก็ข้อยบ่ฮู้ตีดอกข้อยว่าตีก็ว่า82คือเก่านี่ล่ะ
82
อือ
แปดสอง
ค่ะ แม่กอบเพิ่นก็ว่า
บัดนี้
82
ได้ไปกราบเพิ่นเนาะคุณแม่เนาะ
เออ อืมกราบห้าครั้ง
กราบห้าครั้ง
5 เทื่อเนาะ
จุดธูป16ดอก
อืม ได้จุดธูปพร้อม
ได้จุดธูปพร้อม
เออ ไปก็จุดนั่นตั่วพญานาคไปฮอด
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็จุดนั่นติ
ค่ะ
ธูปสิบหกดอก
16
เออ
กราบห้าครั้ง
อืม
ค่ะ
บัดนี้ทำ ถ้าให้คุณแม่ตีตัวเลขหรือมีตัวเลขที่มัก
ตีตัวเลขก็แม่ว่าหนึ่งหกห้า
อ๋อ
นี่แม่ว่าความจริงนะ
165
ค่ะ
หนึ่งหกห้ากับแปดสองบ่คุณแม่
เออ ก็ทำนองนั้นตั่ว
ค่ะ
หนึ่งหกห้า
แม่ได้ไปกราบ
อื
กราบห้าเทื่อ
มค่ะกราบ
ค่ะ
ค่ะ
5 เทื่อ
เพราะว่าในความฝันก็ได้กราบห้าเทื่อเนาะ
อืม อืม เออ
ค่ะ
เออ
จุดธูปอีกสิบหกดอกเนาะคุณแม่
อืม
ค่ะ
เออ
ปกติคุณแม่เคยฝันเห็นพญานาคบ่
โอ๊ย แม่ฝันจนก็ไม่เข้าพญานาคตั้งแต่ใดมา
ค่ะ
ค่ะ
ฝันตลอด
ส่วนมากฝันนี่สิเป็นตัวเลขนี่ ถ้าตีตัวเลขออกมานี่เป็นตัวใดคุณแม่
ค่ะ
อัน โอ๊ยแต่กี้มันฝันมันก็คิวอยู่ เดี๋ยวนี้ติมันบ่เคยได้นี่ ได้เลขได้อยู่แต่ซื้อบ่ขึ้นฮอดซื้อบ่ขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
บ่ลง
ครับ โดยที่เท่าที่คุณแม่ฝันมานี่มันมักสิเป็นตัวใดถ้าเห็นพญานาค
นี่ล่ะ เห็นพญานาคก็ว่า82อีหลีล่ะนี่อืม
82 เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่เรื่องอัน61เนี่ยก็ว่ามันจุดธูปนะ16ดอกนะ
อืม
ค่ะ กับกราบห้าครั้งเนาะ
อืมอืมกราบห้าครั้งก็
กราบ 5
ส่วน
เลยแปลไว้นะ
ค่ะ
แสดงว่าพญานาคเพิ่นนี่
ย้านมันมา
ถ้ากราบเพิ่นนี่ให้กราบห้า
อือ อือ
บ่ได้คือพระสงฆ์พระพุทธรูปเราเนาะ
อือฮึ บ่บ่แม่น
ค่ะ
พระสงฆ์พระพุทธรูปเรากราบสามครั้ง
กราบสาม
ค่ะ
จุดสามอันนี้มันจุดห้าเอ้าจุด16
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กราบห้า กราบก็กราบ
อืม
บ่คือกราบพระพุทธพระธรรมเนาะ
อืม อืม
กราบงุม
กราบงมงาย
แล้วก็หงาย
อ่ะงมงาย
งมงายค่ะ
ค่ะ
กราบให้สูงคุหัวอีกได้บ่แม่นกราบส่ำ
สูง
สูงลิบ
นี้ได้
เหนือ
ลิบ
สูงลิบลิบ
หัว
เหนือหัวขึ้นไปเลย
หัวเออลิบหัว
ค่ะ
ค่ะ
ไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม
เอาไปเป็นแนวทาง
จ้ะ
แม่กอบเพิ่นฝันก็
อืม
ประมาณนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีแรงค่ะท่านผู้ชม
อืม จ้ะ
ความฝันของคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่มีส่ำนั้นจบ ตั้งแต่มื้อนั้นล่ะ ตั้งแต่มื้อมานี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ เนาะค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็ขอขอบคุณค่
ค่ะหวัดดี
ขอบคุณ
ะ
จ้า
ค่
ค่ะขอบคุณ
หวัดดี
ะ
ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งแนวทางตัวเลขของแม่กอบเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าปู่พญานาคค่ะ ปู่พญานาคฝัน ว่าผ้าขึ้นไปเอายาค่ะ ไปเอายามารักษาคนป่วยเนาะค่ะ เพิ่นขึ้นไปทั้งผู้ค่ะ ขึ้นไปทั้งผู้ก็เห็นหลวงปู่พญานาคค่ะ เพิ่นก็ได้ไปไหว้เพิ่นจุดธูปสิบหกดอกกราบหาครั้งค่ะ หลวงปู่พญานาคเพิ่นกะอายุแปดสิบสองปีเนาะค่ะ อายุของเพิ่น เพิ่นได้ตีเป็นตัวเลขหนึ่งหกห้าค่ะหนึ่งหกห้าเพิ่นจุดถูกสิบหกดอกเนาะค่ะหนึ่งหกห้ากราบหาเถื่อค่ะ อายุของหลวงปู่พญานาคแปดสิบสองปีค่ะแปดสิบสองปี วันที่สองพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากส่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมันหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปัง กับตัวเลขของแม่กอบเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ